ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวตามยายจิ๋มมาค่ะ ว่ายายจิ๋มสิพาไปเฮ็ดอีหยังค่ะ
ลาบไก่หอมๆ พี่น้อง อ่ะ มาเฮ็ดซอยยายจิ๋มค่ะ อันนี้ก็คืออกไก่ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย อกไก่ เดี๋ยวยายจิ๋มเลาะหนังมันออกก่อนค่ะพี่น้อง เนี่ย แล้วยายจิ๋มก็สิมาหั่นละบัดนี้ เลาะหนังมันออกแล้วก็สิมาหั่นค่ะพี่น้อง เนี่ย มาหั่นอกไก่กันซะก่อนค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มเฮ็ดแบบเป็นตอนใหญ่ๆ โลดค่ะพี่น้องค่ะ หั่นเอาบ่ได้ปั่นค่ะมื้อนี้ค่ะ หั่นแล้วล่ะค่ะ มาหั่นหนังกันบัดนี้พี่น้อง ยายจิ๋มหั่นหนัง แล้วยายจิ๋มก็จะไปทอดกรอบๆ นะพี่น้องเนาะ มาโรยหน้ามันค่ะพี่น้อง ปะโถ แซ่บขนาดเลยแหละพี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋มหั่นให้มันแล้วก่อนเด้อค่ะ หนังไก่ยายจิ๋มค่ะพี่น้อง แล้วแล้ว อันนี้คือตับไก่ค่ะ ยายจิ๋มก็สิเอาตับลาบใส่นำเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋มหั่นกันเด้อค่ะ มันมีตับน้อยๆ นำค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มก็สิเลือกเอาค่ะ เอาไปลาบค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะ ตับไก่ยายจิ๋มค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิเทใส่รวมกันน่ะนะกับอกไก่นี่ค่ะพี่น้อง เพื่อเฮาสิไปลวกค่ะ ตั้งหม้อ ยายจิ๋มทุบตะไคร้ลงไปค่ะพี่น้อง กันคาวอะค่ะ พุ้นน่ะ เดือดปุดปัดปุดปัดแล้ว เอาไก่กับตับลงไปค่ะพี่น้อง ไปลวกค่ะ ลวกให้มันสุกเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเฮาก็จั่งสิมารินน้ำออกค่ะ มาล้างออกใส่ตะกงตะแกรง ยายจิ๋มเปิดเตาทอดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เปิดไฟเตาทอดแล้วเนี่ย น้ำมันมันกำลังเดือดค่ะพี่น้องคะ น้ำมันเดือดแล้ว ยายจิ๋มก็สิเอาไก่ลงไปทอดค่ะ น่ะ เดือดแล้วค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ จวดจวดเลย ทอดให้มันกรอบกันค่ะพี่น้อง นะ กรอบแล้วค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็เอาขึ้นมาแล้วค่ะ พักไว้สักก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เอา มาล้างอกไก่กับตับเฮาซะก่อนค่ะพี่น้อง ทางนั้นก็สุกพอดีค่ะ เอาใส่ตะแกรงล้างออกค่ะพี่น้อง นี่นะ เตรียมผักบัดนี้ เตรียมผักที่สิใส่ลาบค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นนะ มีฮอดลูกโดดค่ะ ใบบักกูด หอมแดง ผักชีต้นหอม สะระแหน่ค่ะพี่น้อง ครบชุดเลย อ่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มหั่นก่อนเด้อค่ะ เตรียมผักแล้วล่ะ เฮาก็สิมาปรุงบัดนี้พี่น้อง บีบบักนาวลงไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ มาปรุงกันค่ะ ใส่บักนาว ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ชูรสค่ะ คนอร์จักหน่อยค่ะพี่น้อง บักพริกป่นค่ะ ข้าวคั่ว คลุกเข้าใส่กันค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว เอาผักลง เอาผักลงไปค่ะพี่น้อง ตามด้วยเนื้อไก่ค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็สิมาคลุกใส่กันค่ะ เทิงผักเทิงเนื้อไก่นี่ค่ะพี่น้อง เนี่ย หอมหอมเด้พี่น้อง แล้วล่ะค่ะ ยายจิ๋มก็สิมาตักใส่จานค่ะพี่น้อง สวดจานจุ่มบุ่มเลยล่ะบัดนี้ เอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ ลาบไก่ยายจิ๋ม เอาหนังไก่โรยลงไปค่ะพี่น้องค่ะ โรยหน้าลงไปค่ะ เออ โธ่ มา มาพี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำยายจิ๋ม ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาทางยูทูบของยายจิ๋มเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มพามากินลาบไก่พี่น้องคะ ลาบไก่ ยายจิ๋มใส่ไอ้ทอดหนังมันใส่พี่น้อง อ่ะ กรอบๆ เลย ทอดหนังค่ะ มาพี่น้องมา มาแซ่บๆ นำกันค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเต็มกระติบเลยค่ะมื้อนี้ ลาบไก่ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เบิ่งผักยายจิ๋ม ผักก็มาเป็นถาด สุดอลังการแล้วเนี่ย ถั่ว กะหล่ำก็หวานหวาน แซ่บเพิ่มเพิ่ม หนังไก่กรอบๆ พี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งส่ำนี่ล่ะเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ติดตามกันยาวๆ เด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ